การจัดงานประจำปีของ สศอ หรือ OIE Forum ในวันนี้ ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะสร้างให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จุดประกายและต่อยอดความคิด เพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรมไทย ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ มุมมอง ประสบการณ์จากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งจะช่วยเสริมแกร่งศักยภาพอุตสาหกรรมไทย ให้เข้มแข็งพร้อมก้าวสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจยุคใหม่ที่เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ ให้เกียรติกล่าวเปิดงานประจำปีของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม OIE Forum ครั้งที่ สิบหก และกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อการปฏิรูปอุตสาหกรรมไทยสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ ขอเรียนเชิญครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเราได้ร่วมกันสร้างผลงานครั้งประวัติศาสตร์ให้กับประเทศปฏิรูปอุตสาหกรรม นะครับก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจยุคใหม่ฟื้นภาคอุตสาหกรรมให้กลับมาเป็นพระเอกกลับมาเป็นเครื่องยนต์ตัวสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีกต่อไปแต่โตไปแบบ เป็นพระเอกที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ทำร้ายชีวิตของประชาชนซึ่งก็จะเป็นแต้มต่อเป็นขีดความสามารถสำคัญ ในภาคอุตสาหกรรมของประเทศ เดี๋ยวจะมีอีกหลายเรื่องที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมจะได้มีการเสวนากับท่านในแต่ละ sector เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็ขออนุญาตได้ใช้เวลา ไม่สั้นจนเกินไปได้จุดประกาย ประเด็นให้ท่านได้ได้ไปพูดต่อแล้วก็เมื่อจบงานแล้วเนี่ยผมก็จะขอนำบทสรุปจากทุกท่านไปทำงานต่อนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามาฟังผมนะครับแล้วก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้การเสวนาครั้งนี้จะประสบความสำเร็จเพราะว่าความสำเร็จของท่านก็จะเป็นความสำเร็จของกระทรวงเป็นความสำเร็จของผมเป็นความสำเร็จของประเทศไทยนะครับกราบขอบคุณทุกคนครับขออนุญาตเปิดงานเป็นทางการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณครับ
ค่ะ กราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go OIE Forum ครั้งที่ สิบหก Industrial Reform ปฏิรูปอุตสาหกรรมไทยสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ งานประจำปีของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมค่ะ
ผมเคยพูดทุกเวทีครับว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอด ตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย แต่ว่าความ speed ของมันเนี่ยมันคาดการณ์ได้
อืม
นะครับว่า สิบ ปีจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เทคโนโลยีครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยการลงทุนต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูว่าจะลงทุนแล้วเขาจะคืนทุนเมื่อไหร่
ค่ะ
คืนทุนแล้วสะสมทุนเพื่อเตรียมลงทุนต่อ อันนี้ก็จะทำให้ทุกคนคาดการณ์ว่า สิบ ปีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางโมเดลธุรกิจ การ run fees นะครับหรือว่าการที่คืนทุนต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบนี้
เศรษฐกิจฐานรากกับเศรษฐกิจแบ่งปัน
ค่ะ
ผมฝากรูปนี้ไว้ครับ เพราะวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเราต้องการการวิ่งผลัดภาครัฐ รัฐบาล มีนโยบาย ภาครัฐส่งเสริม เอส เอ็ม อี รับ
อืม
แล้วก็ขับเคลื่อนนะครับ รวมถึงเรื่องของแรงงานที่เราจะต้องไปพัฒนาร่วมด้วยกันนะครับ คิดได้ทำได้คุณภาพมาตรฐานได้ต้องขายได้ด้วยครับ
แต่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคนก็จะคิดว่าซื้อก่อนประหยัดก่อน
ค่ะ
นะก็เรื่องของราคาเนี่ยอันนี้ก็คงจะมันก็คงจะอย่างที่บอกอย่าง บี วาย ดี ที่ไปดูรุ่นซีลเนี่ยปีปีก่อนไปดู หนึ่งจุดสามแปด ล้านนะมันงานมอเตอร์งานมอเตอร์โชว์นี่ เก้าจุดเก้า แสนนะมันก็มันก็คงจะแนวโน้มก็คงจะลดลงต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ต้องไม่คิดมากต้องซื้อก่อนประหยัดก่อนไป
อืม <chuckles>
นะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ค่ะ